เน็ตประชารัฐวันนี้จะพาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะไปจังหวัดตาก ตากเป็นจังหวัดทางภาคเหนือที่มีพื้นที่ใหญ่เป็นลำดับที่ 4 ของประเทศ ตากเป็นเมืองที่มีสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์จำนวนมากเลย อาชีพหลักของประชากรในจังหวัดตากยังคงประกอบอาชีพเกษตรกรเป็นหลัก การลงพื้นที่เพื่อสำรวจเน็ตประชารัฐของทีมงานในครั้งนี้ เลือกตำบลวังหินหมู่ที่ 10 11 12 และ 13 ค่ะ จากการลงพื้นที่สำรวจการติดตั้งและการใช้งานเน็ตประชารัฐ ประชาชนส่วนมากในพื้นที่ใช้เน็ตประชารัฐในการติดต่อสื่อสาร ค้นคว้าหาข้อมูล และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สินค้าภายในชุมชนลงในอินเทอร์เน็ต หมู่ที่ 12 บ้านหนองตาเรือมีการติดตั้งเน็ตประชารัฐที่ศาลาชุมชน หนองตาเรือสามัคคี ภายในหมู่บ้านมีการจัดตั้งกลุ่มผู้สูงอายุผลิตสินค้าจำหน่าย โดยจะนำสินค้าไปจำหน่ายที่กาดนั่งยอง คลองย่าม ถนนคนเดินริมแม่น้ำปิง เมืองตาก กลุ่มสิ่งประดิษฐ์จากไม้มงคลได้ใช้ประโยชน์จากเน็ตประชารัฐในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ข้อมูลสินค้าผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ต จากนั้นทีมงานได้ลงพื้นที่สำรวจใช้เน็ตประชารัฐของหมู่ที่ 10 ค่ะ ผู้ใหญ่หวัง ปุณณวันกล่าวว่า เมื่อมีเน็ตประชารัฐได้ใช้เน็ตในการสื่อสารกับหน่วยงานราชการ และสื่อสารกับคนภายในชุมชน และเด็กๆภายในหมู่บ้าน ก็หันมาใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อศึกษา หาข้อมูลและพักผ่อน ทำให้สังคมห่างไกลยาเสพติด และชุมชนตากยังก่อตั้งกลุ่มแปรรูปอาหารบ้านประจำรัก จะมีความน่าสนใจอย่างไรนั้น ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ข้าวตัวนี้นะคะ เราทำมาจากแปลงนาสาธิตของเรา แล้วทีนี้เรามาต่อยอดเพิ่มมูลค่าของข้าว โดยการเอาข้าวตัวนี้นะคะ มาบดแล้วก็ร่อนเป็นแป้งค่ะ เอามาทำทองม้วนตัวนี้นะคะ ทองม้วนตัวนี้จะเป็นทองม้วนข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ข้าวตัวนี้เป็นข้าวที่เราได้รับการรับรองจากกรมการข้าวนะคะ คือมีตัว Q แล้วก็มีเลขรหัสที่ว่ารับรองว่าปลอดภัยจากสารเคมีค่ะ
กลุ่มแปรรูปอาหารบ้านประจำรักได้มีการขยายช่องทางจัดจำหน่ายสินค้าผ่านอินเทอร์เน็ต สื่อสังคมโซเชียลต่างๆอีกด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือ สิ่งประดิษฐ์ไม้มงคลของหมู่ 12 ตำบลวังหิน อำเภอเมืองตาก ซึ่งเริ่มจากธุรกิจภายในครอบครัว และเริ่มขยายเป็นกลุ่ม รวมตัวสมาชิกได้ประมาณ 20 คน โดยผลิตสินค้าและจำหน่ายตามงานแสดงสินค้า ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะ จังหวัดตากนอกจากจะสวยงามด้วยธรรมชาติแล้ว ยังมีเขื่อนภูมิพล เขื่อนคอนกรีตรูปโค้งขนาดใหญ่ของไทยให้ถ่ายรูป และสูดโอโซนอีกด้วย เดิมมีชื่อว่าเขื่อนยันฮี ต่อมาได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ว่าเขื่อนภูมิพล การเดินทางมาเขื่อนภูมิพลสามารถเดินทางมาเที่ยวชมได้ทั้งปี เพราะอากาศเย็นตลอดค่ะ ในจังหวัดตากยังมีวัดที่ชาวบ้านให้ความสักการะ เช่น วัดไทยวัฒนาราม วัดพระบรมธาตุ และศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชขนาดใหญ่ โอบล้อมด้วยสวนสวย ร่มรื่น ประชาชนชาวจังหวัดตากและนักท่องเที่ยว เมื่อขับรถผ่านจะต้องแวะสักการะ ไหว้พระเสร็จ แวะชมบ้านโบราณ ชิมผัดไทยที่ตรอกบ้านจีน ตอกบ้านจีนเป็นที่อาศัยของขุนนาง พ่อค้า คหบดี คนใหญ่คนโตของจังหวัดตากในอดีต ปัจจุบันค่ะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ภายในตรอกบ้านจีน ประกอบด้วยสถาปัตยกรรมแบบผสมผสาน แบบไทยและแบบยุโรป ปิดท้ายเน็ตประชารัฐตาก พาทุกคนเดินซื้อของฝากที่ตลาดริมเมย มีพื้นที่ติดกับประเทศพม่า ทำให้ชายแดนแห่งนี้คึกคักไปด้วยการค้าขายชายแดน ชาวพม่าค่ะ จะเดินทางมาจับจ่ายซื้อของ ของกินของใช้ที่ฝั่งไทย สินค้าที่ขึ้นชื่อได้แก่ หยก พลอย อัญมณีน้ำดีตลาดริมเมยยังเป็นแหล่งค้าขายสินค้าทั่วไป เช่น ขนมนำเข้า เครื่องใช้ไฟฟ้า ผ้าห่ม กระเป๋า วันนี้เน็ตประชารัฐหมดเวลาแล้วค่ะ ครั้งหน้าจะพาไปที่ไหนต้องห้ามพลาดนะคะ